ช่วงนี้ สปป.ลาวมีงานบุญเลยครับ พันธมิตรช่องตุ๊กๆ FC ส่งคลิปมาให้เบิ่งนะครับ มาเบิ่งประเพณีนำกันนะครับ ผู้สาวหลายนะครับ สูงวัยไทย ไปจีบได้ครับ นี่แหละครับ ไปเที่ยวงานบุญเบิ่งผู้สาวพร้อม อาจจะได้เนื้อคู่นะครับ นี่ครับ บุญบั้งไฟครับเนี่ย สงกรานต์ แล้วก็ต่อด้วยบุญบั้งไฟครับ งงคือกันครับ บ้านเฮาก็มีอยู่บุญบั้งไฟนะครับนะ แถวนครพนม มาเบิ่งไปนำกันครับ หนุ่มสาวมาจากประเทศไทยนะครับนะ ไปเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่ ได้เที่ยวงานบุญพร้อม นี่แหละครับ ถ้าผู้เฒ่าไทยจะไปหาเมียลาวก็ไปแบบนี้แหละครับ ไปเที่ยวงานบุญประเพณีแล้วก็ไปเบิ่งผู้แสผู้สาวนะครับนะ ถ้ารู้จักคนในพื้นที่ก็หาเมียง่ายขึ้นครับ นี่ครับประเพณีเขาเจ้าครับ หาเบิ่งยากอยู่ครับ ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีได้อยู่ครับเนาะ ของประเทศไทยเฮาก็น่าจะมี แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่จังหวัดใดครับ ช่วงนี้ครับนะ งานบุญบั้งไฟครับ บ้านเฮาก็เดือน 6 พุ้นละ เนี่ย มีการฟ้อนนักเรียนนะครับ สปป.ลาวก็ฟ้อนก็มีแต่ท่าเดิมๆ นะครับ พร้อมเพรียงกันดีอยู่ครับ นี่แหละครับ ถ้าหนุ่มไทยสูงวัยเฮาไปจีบสาวลาวก็ต้องไปแทรกซึมแบบนี้แหละครับ ไปเป็นสปอนเซอร์ให้เพิ่นนะครับนะ อาจจะได้เนื้อคู่ ถ้าผู้ใดมีเงินนะครับ ลงทุนจักหน่อยเป็นสปอนเซอร์ แจกอาหาร ไปเป็นโรงทานนะครับเนี่ย แจกเสื้อผ้า แจกเงินนะครับนะ บอกง่ายๆ ฟอร์มเป็นเสี่ยนะครับ <laughs> เข้าไปหาผู้นำชุมชนเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะ เป็นผู้ บอกง่ายๆ เป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานแหละครับ แม่ฮ้างแม่หม้ายหรือผู้สาวหรือพ่อแม่สาวๆ อาจจะเห็นใจนะครับ นี่แหละครับ เริ่มจูดบั้งไฟนะครับเนาะ
ขอบใจเด้อ ทั้งท่านสาย
คนหลายครับ มาจากต่างจังหวัดแน่ มาจากไทยนะครับ บ้านนะครับนะ ช่วงเทศกาลปีใหม่เขานะครับนะ ต่อด้วยบุญบั้งไฟ มีงานบุญหลายครับนะ บ่ว่าไทยว่าลาวช่วงนี้ ท่านผู้ชม FC ก็สิได้รับซองเต็มๆ อยู่ผมนี่แหละครับ
วาสนาชะตา
ซอยงานบุญกันไป
แล้วปีนี้
คนหลายเลยครับ
หาเงินให้ได้เงิน
แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล อันนี้เมืองอาสาพร สะหวันนะเขตนะครับ คนหลายนะครับนะ
และปีนี้ก็ได้
จูดบั้งไฟแล้วครับ
โอ้ย ขอบใจเด้อ ทั้งท่าน
ปีนี้ โอ้ย ขึ้นปีนี้ก็ได้ คิดเงินก็ได้เงินล้าน คิดคำ
กันแล้วปีนี้ หาเงิน
ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนได้นะครับเนาะ นี่แหละครับ หัวหน้าผู้แสผู้สาวหลายนะครับเนาะ บ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ สาววัยรุ่น จนสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายพู้นละ ถ้าผู้ใดอยากเข้าไปจีบสาวลาวช่วงนี้ได้นะครับ สบายมากเลยนะครับนะ เขามาจากต่างประเทศนะครับ คือประเทศไทยเฮาล่ะ แล้วก็มาจากแขวงต่างๆ ที่ไปทำงานเนาะครับเนาะ แล้วก็สาวที่อยู่ในหมู่บ้านยังหลงเหลืออยู่ครับ แทรกซึมไปจีบแบบนี้อาจจะได้นะครับ ไปเที่ยวงานบุญนะครับเนาะ สำหรับผู้มีรสนิยมสาวลาวนะครับ บ่ว่าสาวโสด สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายนะครับนะ รักต่างวัยนะครับ อาจจะหนุ่มไทยอาจจะอายุสัก 40 50 60 นะครับนะ ต้นๆ นี่แหละครับ 60 กว่าๆ นี่แหละครับนะ ก็ไปหาเมียแม่ฮ้างแม่หม้ายอายุประมาณ 30 40 ก็น่าจะสมหวังเนาะครับเนาะ นี่ครับ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบลนี่ครับ ช่วงนี้มีงานสงกรานต์ ต่อด้วยงานบุญบั้งไฟ จักประเพณีแบบใดล่ะครับนะ ยังรักษาวัฒนธรรมได้อยู่ ของไทยเฮาก็หาเบิ่งยากอยู่เด้ครับ คันบ่แม่นต่างจังหวัดที่แถวนครพนมก็อาจจะมีครับ ช่วงนี้ครับ บุญบั้งไฟเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ประเพณีของ สปป.ลาว เมืองอาดสะพอน สะหวันนะเขตนะครับเนาะ หนุ่มไทยหลายๆ คนก็เคยเข้าไปเที่ยวแบบนี้แหละครับ บางคนก็ไปหาคนไทยนำกันที่ได้เมียลาวนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าคนลาวเนี่ยแม่ฮ้างแม่หม้ายค่อนข้างจะหลายอยู่แล้วครับ เพราะว่าแต่งงานแต่น้อย แล้วก็เลิกลากันไป ด้วยสาเหตุที่ผู้ชายมีเมียใหม่หรือติดยาหรือสร้างครอบครัว หาเงินเลี้ยงกันบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็เลิกลากันไป ก็ตามคลิปเขา แอดของเขาแต่ละช่องถ่ายทอดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยผู้ที่มีรสนิยมสาวลาวที่เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายมีลูกติด ถ้าบ่รังเกียจก็ไปแบบนี้ได้ครับ ค่าสินสอดก็น่าจะบ่เกิน 3-4 หมื่นหรอกครับ ผมก็ได้สืบถาม FC ทาง สปป.ลาวอยู่ครับเนาะ ถ้าไปฮอดไปถึงแท้ๆ มันง่ายครับ ถ้าคุยแต่โทรศัพท์วิดีโอคอลกับสาวเปิดใจแล้วมันยากเลยครับ ไปสร้างความสนิทสนมใกล้ชิด อยากได้เมียลาวไป สปป.ลาวบ่อยๆ นี่ได้แน่นอนครับ นะครับ ลงทุนจักหน่อยนะครับนะ เผลอๆ ได้เมียเด็กน้อยซ้ำนะครับ บ่ต้องไปยกตัวอย่างไผดอกครับ ป๋าต๋องนี่ครับ เห็นบ่ เพิ่นไปดูนะครับนะ ไปเดือนละเทื่อสองเทื่อ ช่วงบ่ทันได้มีผู้สาวมาอยู่นำนะ จนได้สาวลาวมาอยู่นำทุกมื้อนี้ เพิ่นก็บ่เคลื่อนไหวเลยนะครับนะ สนิทกับผมนี่แหละ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปเวียดนามสิ้นเดือนอยู่ครับเนาะ หลายๆ เสี่ยของคนไทยก็บ่อยากเอ่ยชื่อครับ ได้เมียลาว เขาไปลาวดูๆ เลยครับเนาะ บอกง่ายๆ บางคนก็มีเมียน้อยอยู่ลาวนะครับเนาะ ที่เขาไปลาวดูๆ นะ นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ มาถ่ายทอดเรื่องราวประเพณี แล้วก็ให้หนุ่มสูงวัยไทยเขาไปหาผู้แสผู้สาวหาเมียแบบนี้นะครับเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับ